นายกอบตเนี่ยอยากช่วยเหลือชาวบ้านในตำบล เลยให้อบตจ้างคนในตำบลมาทำงานในอบต ฟังดูดีใช่ไหมครับ เป็นการกระจายรายได้ช่วยเหลือคนกันเองในตำบลให้มีงานและมีรายได้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ท่านนายกรู้ไหมครับ ว่าเรื่องนี้มันเป็นเหมือนดาบสองคม คมที่หนึ่งอาจจะได้ใจชาวบ้านได้คะแนนเสียงนิยมครับ แต่อีกคมหนึ่งมันจะบาดตัวท่านนายกเองด้วยปัญหาข้อกฎหมายครับ วันนี้ผมจะมาพาประเด็นการจ้างชาวบ้านมาทำงานในอบตครับ ว่ามันมีข้อดีและข้อเสียกับตัวนายกอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ต้องย้ำว่านี่คือการจ้างเหมาบริการครับ ไม่ใช่การจ้างลูกจ้างแบบอบตนะ
ที่เขาเรียกว่าพนักงานจ้างทั่วไปและพนักงานจ้างตามภารกิจที่ต้องนำเรื่องเข้าต่อกอบต.ระดับจังหวัดครับ
ต้องทำตามกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐปี 60 พูดง่ายๆก็คือการจ้างงานให้แล้วเสร็จเป็นงานๆครับ ไม่ใช่การจ้างคนมานั่งทำงาน 8 ชั่วโมงนะครับ จุดนี้สำคัญมาก ทีนี้เรามาดูคมที่จะได้ประโยชน์หรือข้อดีกันก่อน ทางด้านการเมืองชนะใสๆครับ นายกนี่ได้คะแนนเสียงนิยมเต็มๆพิสูจน์ให้ชาวบ้านเห็นว่าพูดจริงทำจริง เป็นนายกที่สร้างงานให้กับคนในพื้นที่จริงๆ ฐานเสียงก็จะแน่นปึกๆครับ ด้านการบริหารมีความคล่องตัวมาก เพราะนายกเนี่ยจ้างงานด่วน จ้างงานเฉพาะกิจ หรือถ้าทำไปแล้วผลงานมันไม่ดีปีงบประมาณหน้าก็แค่ไม่ต่อสัญญาได้เลยครับ ไม่ผูกมัดเหมือนกับพนักงานจ้างทั่วไป หรือพนักงานจ้างตามภารกิจในอบตครับ ทีนี้เรามาดูคมที่จะบาดตัวท่านนายก หรือข้อเสียที่นายกต้องระวังครับ ประเด็นข้อกฎหมายอันตรายที่สุดครับ ประเด็นเรื่องระบบพวกพ้องหนีไม่พ้นข้อครหาครับทำไมจ้างแต่ญาติทำไมจ้างแต่ทีมงานหาเสียง นี่คือจุดตายที่ฝ่ายตรงข้ามอาจเอามาโจมตีท่านนายกเรื่องความไม่โปร่งใสได้ครับ ย้อนกลับมาเรื่องประเด็นการเมืองครับจำได้ไหมข้อดีคือเลิกจ้างง่ายแต่ในชีวิตจริงตอนจ้างนะได้ใจครับ แต่พอถึงเวลาไม่อยากต่อสัญญาแล้วครับ มิตรอาจจะกลายเป็นศัตรูทันทีครับ โดนด่าว่านายกใช้งานแล้วทิ้ง กลายเป็นแง่ลบทางการเมืองไปซะอีก สรุปท่านนายกทำได้ครับ การจ้างเหมาชาวบ้านแต่ต้องทำอย่างมืออาชีพ ต้องมีการจัดทำร่าง TOR ที่ชัดเจนครับ ว่าจ้างที่ผลลัพธ์ของงานไม่ใช่จ้างที่ตัวคน ถ้าทำถูกต้องแล้วท่านนายกก็จะได้ทั้งงานและฐานคะแนนเสียง แต่